เจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ เคยไหมครับ ตั้งเป้าหมายไว้ซะดิบดี ตอนปีใหม่หรือตอนเริ่มโปรเจกต์ใหม่เนี่ย ไฟแรงมากเลย
อือฮึ
แต่พอเวลาผ่านไป เอ๊ะ เป้าหมายมันดูเลือนๆไป หรือบางทีแค่คิดจะเริ่มทำเนี่ย ก็รู้สึกท้อแล้ว
เป็นกันเยอะนะคะ ประสบการณ์ร่วมเลยค่ะ ไอความตั้งใจดีๆ ที่แบบไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ย
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาสกัดแก่นเรื่องนี้กันหน่อยว่า มันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้การตั้งเป้าหมายมัน work ขึ้น ได้ผลมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวเรื่องงานทำให้สิ่งที่เราฝันไว้ มันจับต้องได้จริงขึ้นมา
ดีเลยค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ มีทั้งบทความข้อค้นพบจากงานวิจัยอย่างของMurdoch Institute of Technology หรือที่ Dominican University of California ก็มี
อืม อือฮึ
แล้วก็มีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้แต่แนวทางที่องค์กรใหญ่ๆ อย่าง Google เขาใช้กัน
ค่ะ ที่เขาใช้ OKRs กันแพร่หลาย
ใช่ครับ ใช่
เป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือ มากลั่นเอาเคล็ดลับสำคัญสำคัญ เทคนิคที่มันเอาไปใช้ได้จริง ๆ เพื่อให้เส้นทางสู่เป้าหมายของแต่ละคนมันชัดเจนขึ้น แล้วก็มีโอกาสสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ
ครับผม งั้นเรื่องตรงนี้ก่อนเลยทำไมเรื่อง basic basic อย่างการตั้งเป้าหมายเนี่ยถึงเป็นเรื่องที่เราพูดถึงกันตลอดเวลา มันสำคัญยังไงกันแน่ครับ
การมีเป้าหมายเนี่ยนะคะ มันเหมือนเรามีดาวเหนือ หรือว่ามีเข็มทิศในชีวิตเลยค่ะ
อ่าฮะ
มันให้ทิศทางว่าเรากำลังจะเดินไปไหน คือไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตไปวันๆล่องลอยไปเรื่อยๆ
ครับ
พอมีทิศทางที่ชัดเจนเนี่ยมันก็จะเกิดแรงจูงใจ เกิดความมุ่งมั่นที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ไปถึงตรงนั้น
เหมือนมีหมุดหมายให้เราพุ่งไปหาว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ แล้วพอยิ่งเราทำเป้าหมายย่อยๆ เล็ก ๆ ได้สำเร็จนะคะ มันจะค่อยๆ สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา
อ๋อครับ
ให้เรารู้สึกว่า เออ เราก็ทำได้นี่นาซึ่งอันเนี้ยเป็นเชื้อเพลิงสำคัญเลยนะคะ ในการที่จะเดินหน้าต่อ
อืม จริงด้วยครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเป้าหมายยังช่วยวัดความก้าวหน้าทำให้เราเห็นว่า เออ เราเติบโตเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วด้วยค่ะ
เห็นในข้อมูลที่ได้มามีพูดถึงการตั้งเป้าหมายให้มันครอบคลุมหลาย ๆ ด้านของชีวิตด้วยใช่ไหมครับ เพื่อความสมดุล
ใช่ค่ะ มีแนวคิดจากงานวิจัยใน ThaiJO ที่พูดถึง 6 ด้านสำคัญเลย ก็จะมีร่างกายสุขภาพ สติปัญญาการศึกษา การเงินอาชีพ ครอบครัวบ้านเรือน แล้วก็จิตวิญญาณจริยธรรม กับสังคมวัฒนธรรม
โอ้โห ครบเลย
ค่ะ การพยายามตั้งเป้าหมายให้มันกระจายไปในด้านต่างๆ เหล่านี้ มันช่วยให้ชีวิตเราไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป แล้วก็ยังเป็นเหมือนเกราะช่วยให้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
โอเค พอเห็นภาพความสำคัญแล้วแหละครับ แต่คำถามสำคัญเลยคือ แล้วทำไมส่วนใหญ่ถึงยังไปไม่ถึงฝันกันล่ะครับ อะไรคือหลุมพรางหรือกำแพงที่มันขวางเราอยู่
โอ้โห อุปสรรคนี่สารพัดเลยค่ะ ที่เจอบ่อยๆ แล้วก็รวบรวมมาจากหลายแหล่งนะคะ อย่างแรกที่คลาสสิกมากๆเลยก็คือ เป้าหมายไม่ชัดเจน
อ่า อันนี้เจอบ่อย
ใช่ค่ะ ตั้งไว้กว้างๆลอยๆ เช่นแบบอยากรวย อยากเก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้
ครับ
คือมันไม่มีจุดเริ่มไม่มีทางไปต่อที่ชัดเจนเลยค่ะ
จับต้องไม่ได้ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนดี
ใช่เลยค่ะ อีกอย่างคือความท้าทายไม่พอดี
อืม ยังไงครับ
บางทีตั้งเป้ายากไปจนเห็นแล้วท้อไม่อยากเริ่มเลย หรือบางทีก็ง่ายไปทำแป๊บเดียวก็เสร็จ ไม่รู้สึกภูมิใจ ไม่เกิดแรงผลักดันต่อ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องไม่ยอมแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นเล็กๆ ด้วยค่ะ คือมองแต่ยอดเขา ไม่เคยมองว่าเอ๊ะต้องปีนกี่เมตร ต้องพักตรงไหนบ้างทำให้รู้สึกว่ามันใหญ่เกินกำลังตลอดเวลา
นึกภาพออกเลยครับ อยากวิ่งมาราธอน แต่ไม่เคยคิดเรื่องซ้อม 5 โล 10 โลก่อน มองแต่ 42 โลอย่างเดียวเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องแรงจูงใจที่ไม่ใช่ของจริง
อ้าว อันนี้ยังไงครับ
คือเป้าหมายนั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ลึกๆของเราจริง ๆ ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเป้าหมายที่คนอื่นคาดหวังให้เราทำ
อ๋อครับ
พอไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้จริงๆอะค่ะ ไฟมันก็มอดง่าย
อืม เข้าใจได้
แล้วก็เรื่องกลัวความล้มเหลวนี่ก็ตัวดีเลยนะคะ
ครับ
ใครเคยลองแล้วเจ็บอาจจะฝังใจไม่กล้าเริ่มใหม่ กลัวพลาดอีก
แล้วตัวการใหญ่อย่างการผัดวันประกันพรุ่งเหรอครับ อันนี้น่าจะโดนกันเยอะเลย
อันนี้ยืนหนึ่งเลยค่ะ การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยอาจจะมาจากนิสัยส่วนตัว หรือขาดวินัย หรือบางทีก็กลัว กลัวความยาก กลัวความผิดพลาดก็เลยไม่กล้าลงมือทำสักที
ครับ
นอกจากนี้บางคนก็ไม่เคยรู้วิธีตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องมาก่อน ก็ตั้งไปแบบผิดๆถูกๆ มันก็เลยไม่สำเร็จสักที
อืม
ปัจจัยอื่นก็มีอีกนะคะ อย่างความเชื่อมั่นในตัวเองต่ำหรือติดอยู่ใน comfort zone ไม่อยากเหนื่อย หรือแม้แต่การที่เราให้ความสำคัญกับเป้าหมายคนอื่น ก่อนเป้าหมายตัวเองเสมอเลย
โห ฟังดูมีหลายปัจจัยที่ดึงเราไว้จริง ๆ นะครับ แต่ในเมื่อเรารู้สาเหตุก็น่าจะหาวิธีแก้ได้ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ พอเรารู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหน ก็เริ่มหาทางแก้ไขได้ แล้วก็โชคดีว่ามันมีเครื่องมือมีแนวคิดดีๆ ที่ช่วยเรื่องนี้ได้เยอะมากเลยค่ะ
เอาล่ะครับ มาว่ากันถึงวิธีแก้แล้ว ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆเลย มีจุดหนึ่งจากงานวิจัยเรื่องง่าย ๆ อย่างการเขียนเป้าหมายเนี่ย มันมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีพลังกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ มีงานวิจัยของดรเกลแมทธิวส์จาก Dominican University of California ที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลยนะคะ
ครับ
เขาพบว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไปถึงเป้าหมายได้มากขึ้นเนี่ยมี 3 อย่าง คือ 1. การเขียนเป้าหมายออกมา
เขียนออกมาเลย
ใช่ค่ะ 2. การลงมือทำอย่างมุ่งมั่น และ 3. การมีใครสักคนคอยติดตามความคืบหน้า หรือที่เราเรียกว่า accountability นะคะ
อ๋อ แค่เขียน ลงมือทำแล้วก็มีคนคอยเช็ค
ใช่ค่ะ ผลมันชัดเจนมาก กลุ่มที่เขียนเป้าหมาย บวกกับบอกเพื่อน แล้วก็ลงมือทำ แถมยังรายงานผลให้เพื่อนฟังทุกสัปดาห์ กลุ่มนี้มีอัตราความสำเร็จสูงกว่ากลุ่มที่แค่คิดไว้ในใจเยอะมากๆเลย
โห
สูตรง่ายๆเลยก็คือ เขียน plus บอกต่อเหมือนสร้างพันธะ plus ลงมือทำอย่างรับผิดชอบค่ะ
มิน่าล่ะครับ พวกนักสร้างแรงบันดาลใจดัง ๆ อย่างแอนโทนีโรบินส์หรือริชาร์ดแบรนสันถึงย้ำนักย้ำหนาเลยเรื่องให้เขียนเป้าหมายลงกระดาษแล้วเอามาดูบ่อย
การเขียนมันเหมือนเปลี่ยนความคิดฟุ้งๆ ให้เป็นอะไรที่จับต้องได้มากขึ้นนะคะ ส่วนการบอกคนอื่นมันเหมือนการประกาศความตั้งใจทำให้เราต้องรับผิดชอบกับคำพูดตัวเองมากขึ้นด้วย
เอาล่ะ พอรู้ปัญหารู้พลังของการเขียนแล้ว ทีนี้มาดูเครื่องมือช่วยกันบ้าง ที่ได้ยินบ่อยๆ เลยคือ Smart Goal อันนี้ยังใช้ได้ดีอยู่ไหมครับ เก่าไปหรือยัง
Smart Goal นี่เป็นอมตะเลยค่ะ ใช้กันมานานก็จริง แต่หลักการยังแข็งแรงมากนะคะ ช่วยให้เป้าหมายที่เราตั้งมันไม่เลื่อนลอย วัดผลได้จริงๆ
ครับ
คำว่า smart ก็มาจาก S คือ specific เฉพาะเจาะจง M measurable วัดผลได้ A achievable บรรลุได้ R relevant สมเหตุสมผล แล้วก็ T time bound มีกรอบเวลาค่ะ
ลองเจาะทีละตัวหน่อยครับ เริ่มที่ S specific
ค่ะ S specific คือเป้าหมายต้องชัดเจน เจาะจงไม่ใช่พูดกว้างๆลอยๆ
ครับ
เช่น แทนที่จะบอกว่าอยากสุขภาพดีขึ้น ก็ระบุไปเลยว่าจะวิ่งให้ได้ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ 30 นาที
อ๋อ ชัดเจนเลย
หรือถ้าเป็นเรื่องงานแทนที่จะบอกอยากพัฒนาตัวเอง ก็เจาะจงไปเลยว่าจะเรียนคอร์ส Project Management ที่จบภายใน 3 เดือน เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับผิดชอบโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ ยิ่งชัด ยิ่งเห็นภาพ ยิ่งรู้ว่าต้องทำอะไร
ครับ แล้ว M measurable ล่ะครับสำคัญแค่ไหนที่เป้าหมายต้องวัดได้จริง
M measurable หรือวัดผลได้นี่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของเส้นทาง แล้วก็ถึงเป้าหมายหรือยัง
อ่าฮะ
เช่น ลดน้ำหนักกี่กิโล อ่านหนังสือกี่เล่ม เก็บเงินได้เท่าไหร่ การมีตัวเลขหรือเกณฑ์วัดที่ชัดเจนเนี่ย ช่วยให้เราติดตามความคืบหน้าได้จริงจัง ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
แล้วนี่แหละค่ะ คือหัวใจที่ทำให้เราทบทวนความคืบหน้าได้อย่างมีความหมาย
เข้าใจครับ ต่อไป A achievable บรรลุได้จริง อันนี้ดูเหมือนต้องสมดุลกับความท้าทายด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ achievable คือเป้าหมายต้องตั้งอยู่บนความเป็นจริงนะคะทำได้ภายใต้ข้อจำกัดที่เรามี ทั้งเวลา ทรัพยากร ความรู้
อืม
แต่ก็ไม่ควรง่ายจนเกินไป ต้องมีความท้าทายพอให้เรารู้สึกตื่นเต้นอยากเอาชนะมัน
ครับ
เช่น อยากเลื่อนตำแหน่ง ก็ต้องดูว่าทักษะประสบการณ์ที่เรามีตอนนี้ กับเวลาที่ต้องใช้เรียนรู้เพิ่ม มันสมเหตุสมผลไหม ที่จะตั้งเป้าว่าจะทำให้ได้ภายใน1 ปี
ครับ
การหาจุดสมดุลระหว่างทำได้จริงกับท้าทายนี้เป็นศิลปะเหมือนกันค่ะ
แล้ว R relevant ล่ะครับ ทำไมเป้าหมายต้องเกี่ยวข้องกับเราด้วย มันสำคัญยังไงครับ
R relevant คือเป้าหมายต้องสมเหตุสมผลและสอดคล้องกับทิศทางชีวิต หรือเป้าหมายใหญ่ของเราหรือขององค์กร
อือฮึ
ลองถามตัวเองว่าทำไมเป้าหมายนี้ถึงสำคัญ มันตอบโจทย์คุณค่าหรือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า
ครับ
ถ้าเป้าหมายมัน relevant นะคะ มันจะมีพลังขับเคลื่อนจากข้างในทำให้เราอยากทำมันให้สำเร็จ ไม่ใช่แค่ทำตามกระแสหรือทำตามความคาดหวังของคนอื่น
เข้าใจเลยครับ สุดท้าย T time bound กรอบเวลา
ค่ะ Time bound คือต้องกำหนดเวลาสิ้นสุดที่ชัดเจน ว่าจะบรรลุเป้าหมายนี้เมื่อไหร่
ครับ
อาจจะเป็นสิ้นปี สิ้นไตรมาส หรือแม้แต่ภายในสัปดาห์นี้ การมีdeadline ช่วยสร้างวินัย ช่วยกระตุ้นให้เราลงมือทำแล้วก็ทำให้การวัดผลการทบทวนทำได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่า องค์ประกอบทั้ง 5 ของ SMART เนี่ย มันทำงานร่วมกันค่ะ เปลี่ยนความฝันลอยๆ ให้กลายเป็นแผนที่นำทางที่ชัดเจน มีพลัง แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการลงมือทำได้จริง ๆ
ครับ นอกจาก SMART แล้วยังมีอีกเครื่องมือที่ช่วงหลังๆ นี่ฮิตมากเลย โดยเฉพาะในบริษัทเทคอย่าง OKRs อันนี้เอามาปรับใช้กับเป้าหมายส่วนตัวได้ยังไงบ้างครับ ดูเหมือนจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเป้าหมายใหญ่เกินไปได้ดีเลย
ใช่ค่ะ OKRs หรือ Objectives and Key Results เป็นอีกแนวทางที่ทรงพลังมาก โดยเฉพาะกับเป้าหมายใหญ่ ๆ หรือเป้าหมายที่ต้องใช้เวลาทำนานๆ หลักการคือการแบ่งเป้าหมายออกเป็น 2 ส่วนค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ส่วนแรกคือ O Objective วัตถุประสงค์ค่ะ นี่คือเป้าหมายใหญ่เป็นภาพรวมที่เราอยากจะไปให้ถึง
ครับ
ควรจะเป็นอะไรที่สร้างแรงบันดาลใจ ท้าทายหน่อย แต่ก็พอทำได้จริงนะคะ ที่เรียกว่า ambitious yet realistic นะคะ
ทะเยอทะยานแต่ทำได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องสำคัญจริง ๆ ด้วย แนะนำว่าปีหนึ่งไม่ควรมี objective เกิน 3-4 อย่าง เพื่อให้เราโฟกัสได้เต็มที่
ครับ ตัวอย่างเช่น
เช่น สร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อพัฒนาอาชีพอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ดีนะครับ แต่ก็ยังกว้างๆอยู่
ใช่ค่ะ เพราะส่วนสำคัญมันอยู่ที่ส่วนที่ 2 คือ KRs Key Result ผลลัพธ์หลักค่ะ
อ๋อ KRs
นี่คือสิ่งที่จะบอกว่าเราจะไปถึง Objective นั้นได้ยังไง KRs ต้องเป็นสิ่งที่วัดผลได้ชัดเจน เป็นรูปธรรมเลยนะคะ
ครับ
เป็นเหมือน milestone ที่จะพิสูจน์ว่าเรากำลังก้าวหน้าไปสู่ Objective นั้นจริง ๆ
แล้วจาก Objective เมื่อกี้ KR จะเป็นอะไรได้บ้างครับ
จาก Objective สร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิตแต่ KR อาจจะเป็น 1. อ่านบทความหรือหนังสือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมตัวเองให้ได้ 1 เล่มต่อสัปดาห์ 2. เรียนจบคอร์สออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับงาน 1 คอร์สต่อไตรมาส 3. เข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือ webinar เพื่อพัฒนาทักษะ 2 ครั้งต่อปี อะไรทำนองนี้อะค่ะ
อ๋อ พอมี Key Results ที่วัดได้แบบนี้เข้ามา มันทำให้ Objective ที่ดูกว้างๆ ชัดเจนขึ้นทันทีเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และเรื่องการวัดผล OKRs ที่เขาไม่ได้วัดแค่ผ่านไม่ผ่านแต่เป็นสเกล0ถึง1นี่ก็น่าสนใจนะครับ
เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ การวัดผลแบบนี้คือเอาผลที่ทำได้จริงหารด้วยเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ มันช่วยให้เรากล้าตั้งเป้าที่ท้าทายมากขึ้น
อ๋อ ยังไงครับ
เพราะถึงแม้จะทำได้แค่ 60-80%หรือถ้าคิดเป็นสเกลก็คือ 0.6 ถึง 0.8 ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ต้องกดดันว่าต้องได้ 100%เป๊ะๆ
ครับ
จะได้ต่ำกว่า 0.6 ก็รู้ว่าเออต้องปรับปรุงนะ แต่ถ้าได้เต็มหนึ่งบ่อยๆ ก็อาจจะแปลว่าเป้าหมายเราง่ายไปหรือเปล่า ต้องเพิ่มความท้าทายหน่อย
เข้าใจเลยครับ
หัวใจของ OKR เลยก็คือการซอยเป้าหมายจากภาพใหญ่ Objective ลงมาเป็นผลลัพธ์ที่วัดได้ KRs
ครับ
แล้วเรายังซอย KRs ลงไปเป็น Task หรือกิจกรรมรายสัปดาห์หรือรายวันได้อีก ทำให้เห็นขั้นตอนชัดเจน ลงมือทำได้จริง ไม่รู้สึกท่วมท้นกับเป้าหมายใหญ่ ๆ อีกต่อไปค่ะ
พอเรามีหลักคิดอย่าง SMART หรือ OKRs เป็นเครื่องมือนำทางแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันล่ะครับ มีเทคนิคหรือกลยุทธ์อะไรที่ช่วยให้เราเดินตามแผนได้ตลอดรอดฝั่งบ้างครับ
มีหลายอย่างที่สำคัญเลยค่ะ อย่างแรกที่พูดซ้ำๆแต่ก็ยังสำคัญที่สุดคือ แบ่งเป้าหมาย break it down ค่ะ
ครับ ซอยย่อย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะใช้framework ไหน การซอยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ ที่จัดการได้ คือกุญแจดอกแรกเสมอเลย มันทำให้เราเริ่มได้ง่ายขึ้น แล้วก็เห็นความคืบหน้าได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
เหมือนกินช้างทีละคำนะครับ
ใช่เลยค่ะ ต่อมาคือ ทบทวนและปรับปรุงสม่ำเสมอ regular review and adaptation
อันนี้สำคัญ
สำคัญมากค่ะ การตั้งเป้าไม่ใช่เซตแล้วลืม เราต้องมีช่วงเวลาเช็คอินกับเป้าหมาย อาจจะทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน เพื่อดูว่าทำอะไรไปถึงไหน เจอปัญหาอะไรไหม ต้องปรับแผนหรือเปล่า
ครับ วงจรมันคือ ทบทวนสิ่งที่ทำ review วิเคราะห์ผล reflect ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะอะไร แล้วก็วางแผนขั้นต่อไป plan ค่ะ
ความยืดหยุ่นก็สำคัญตรงนี้สินะครับ แต่พอพูดถึงตรงนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า เราจะแยกยังไงระหว่างการปรับแผนอย่างมีเหตุผล กับการหาข้ออ้างเพื่อผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เราต้องยืดหยุ่นพอที่จะปรับแผนตามสถานการณ์จริง แต่ก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองพอที่จะไม่ใช้ความยืดหยุ่นเป็นใบเบิกทางให้ความเกียจคร้าน
ครับ การมีวินัยในการทบทวนสม่ำเสมอ และการมีเหตุผลที่ชัดเจนในการปรับแผน จะช่วยแยกแยะตรงนี้ได้ค่ะ เรื่องนี้ก็โยงไปถึงการสร้างความรับผิดชอบ accountability ด้วยนะคะ
อ่า ที่พูดถึงตอนงานวิจัย
ใช่ค่ะ การมีคนอื่นรับรู้เป้าหมายของเรา หรือการมี accountability partner ที่คอยถามไถ่ความคืบหน้า มันช่วยกระตุ้นเราได้มากจริง ๆ ค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่เทคนิคง่าย ๆ อย่างการมีนัดกับตัวเอง โดยบล็อกเวลาในปฏิทินเพื่อทำตามเป้าหมาย ก็เป็นการสร้างความรับผิดชอบรูปแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ทำให้เป้าหมายมันอยู่ในสายตาตลอดเวลาก็ช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ทำให้มองเห็น make it visible เขียนเป้าหมายแปะไว้ที่โต๊ะทำงาน หน้ากระจก หรือใช้แอปเตือนใจ การที่เป้าหมายมันผ่านตาเราบ่อยๆ มันช่วยตอกย้ำความตั้งใจ แล้วก็ทำให้ง่ายต่อการติดตามผลด้วยค่ะ
แล้วอย่าลืมเรื่องความสมดุลด้วยนะครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ สร้างสมดุล balance อย่าทุ่มเทให้กับเป้าหมายด้านใดด้านหนึ่งจนละเลยด้านอื่น ๆ ของชีวิต อย่างที่คุยกันเรื่อง 6 ด้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องประเมินกำลังตัวเองด้วย อย่าตั้งเป้าหมายเยอะหรือหนักเกินไปจนเสี่ยงต่อภาวะหมดไฟหรือ burnout ได้ คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณนะคะ
จริงครับ เรื่องทัศนคติหรือ mindset ก็น่าจะเป็นฐานสำคัญเลย
เออ มองความผิดพลาดเป็นบทเรียนไม่ใช่จุดจบ
ครับ
เหมือนที่โทมัส เอดิสันบอกว่าเขาไม่ได้ล้มเหลว แต่เขาค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้ผลเป็นหมื่นๆ ครั้งต่างหาก
โอ้โห คมมากครับ
ทัศนคติแบบนี้ทำให้เราไม่กลัวที่จะลอง ไม่กลัวที่จะล้มค่ะ
และสุดท้ายเมื่อทำได้ก็ต้องฉลองบ้างใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ฉลองความสำเร็จเล็กๆ celebrate small wins ไม่ว่าเป้าหมายย่อยๆ นั้นจะเล็กแค่ไหนก็ตาม การให้รางวัลตัวเองหรือแค่การรับรู้และชื่นชมความพยายามของตัวเอง มันช่วยเติมพลังใจ ให้เรามีแรงฮึดสู้ต่อไปได้ค่ะ
ฟังดูครบเครื่องเลยครับ จากที่คุยกันมาทั้งหมดนี้ ถ้าจะสรุปหัวใจสำคัญของการตั้งเป้าหมายให้สำเร็จ มันคืออะไรบ้างครับ
ถ้าให้กลั่นออกมาเป็นแก่นสำคัญเลยนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของความชัดเจน คือ specific and measurable ใน SMART
ครับ
การแบ่งย่อยให้จัดการได้ achievable ใน SMART หรือการแตก KRs ใน OKRs
ครับผม
พลังของการเขียนและการบอกต่อ ซึ่งนำไปสู่ accountability ค่ะ
อ่าฮะ
ความสำคัญของการทบทวนและปรับตัวอย่างต่อเนื่อง regular review and adaptation ค่ะ
ครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ
Action และ Commitment ครับ
ชัดเจนมากค่ะ
มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึง
ค่ะ
ครับ ครับ ใช่เลยครับ
ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย นอกเหนือจากผลลัพธ์ปลายทางว่าเราทำเป้าหมายสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ตัวกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่คิด วางแผน ลงมือทำแก้ปัญหาเรียนรู้ระหว่างทาง สิ่งเหล่านี้มันได้ให้อะไรกับเราบ้างคะ
อืม น่าคิดครับ
มันเปลี่ยนแปลงมุมมองหรือสร้างทักษะอะไรใหม่ ๆ ให้เราหรือเปล่า บางทีคุณค่าที่แท้จริงของการตั้งเป้าหมาย อาจจะไม่ได้อยู่ที่การพิชิตยอดเขาเสมอไปก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นการเติบโตที่เราได้รับระหว่างการเดินทางก็ได้ค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจและชวนให้คิดต่อจริงๆครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการพูดคุยที่เข้มข้น แล้วก็เต็มไปด้วยเทคนิคดีๆเลยครับ
ยินดีค่ะ
หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยให้การตั้งเป้าหมายของทุกคน หลังจากนี้มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ